พี่ตั๊กแต่งงานพี่นุ้ยก็ต้องเป็นตั๊กเชิญยิ้ม
ตั๊กเชิญยิ้ม
เออ
อ่าเป็นแบบอย่างนี้จ๋ารอดอ
นี่ เรื่อง
ใช่เราเป็นตลกเราเป็นศิลปินเราต้องนับถือพ่อแก่อยู่แล้ว
ถูกถูก
เราไปไหนก็ต้องยกมือไหว้สาธุอย่างเงี้ย
ขอพร
แต่ว่าไอการบูชาแบบเนี้ยของบูชามันก็ต้องมีนะ
เออบอกเทคนิคหน่อย
อย่าให้ขาดพวกหมากพวกพลูพวกวรันดีกัญชาอะไรเงี้ยต้องมี
ถวายเท่ากี่มวนถวายเยอะไหม
นี่เป็นมวลไม่ได้สิพ่อแก่มีตั้งร้อยแปดองค์มวลหนึ่งไม่พอหรอก
เดี๋ยวอย่าบอกนะว่าถวายเป็นขีด
ขีดหนึ่งยังไม่พอเลยบางทีก็ขีดครึ่ง ถ้าวันไหนขาดนะพ่อแก่
เฮ้ย
พวกแกอยากกินของหยอด
มีไหล
เออ
ต้องยำให้พ่อแก่ไหม
ก็ต้องยำให้เขาสิครับ
ยำให้เสร็จเลยเหรอ
ยำให้เลยจุดให้เลยแล้วก็นั่งอยู่กับพ่อแก่นั่นแหละจนกว่าจะหมดมวล
ก็อันนี้เป็นความเชื่อนะไม่ได้ไปลบหลู่กัน
ครับพี่
เออ
นี่เขาพูดเรื่องหนาวกันอะเป็นไงเห็นขับว่าขับฮาร์เลย์ไป
โอ้ หน้าหนาวนี่มันคือฝันของคนขี่มอเตอร์ไซค์
เออ
จังหวัดที่ต้องไปคือจังหวัดน่านตูดติดเบาะมือแตะเมฆนี่คือสโลแกนเขาถ้ามันหนาวจริงก็ต้องจอดข้างทางจุดไฟผิงไฟปิ้งย่างกัน
อ๋อช่วงบรรยากาศหนาว
ใช่ควันนี่ก็โบงโฉงเฉงไปหมด
เออแก๊งฮาร์เลย์พี่นี่ไปกันกี่คัน
ก็ไปกันก็สี่สิบห้าสิบคันผม
ดูกัญชากี่คน
ก็ทุกคนจะเคารพพ่อแก่กันทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงตอบพี่นุ้ยว่าก็ดูกันหมดแหละก็โอเคแล้วไง
อ้าวทุกคนก็ต้องมีครูอะ
เออ
เอาวันนี้เห็นว่าน้องสาวพี่ลงมาคนหนึ่ง
ใช่น้องคนนี้น่ารักมากเลยแล้วก็ได้แฟนแต่งงานแล้วด้วย
เขาก็ เขาก็มีชีวิตคู่แล้ว
เวลาเดินไปไหนก็จะเดิน
จะไปไหน ไปเขาใหญ่ ไปทำอะไรไปเที่ยวกันไหมเราไปเขาใหญ่
ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยจะเดินถึงไหม
ไม่เอาเขาใหญ่
ทำไมก็ต้องเดินอย่างนี้
เขาเดินตามแฟนเขา
เอาเดินเดินสไตล์เดียวกับเมียพี่เจี๊ยบเลยพี่แหม่ม
แหม
นั่นอย่างนี้จะไปไหนจะไปดูเตียวเต็มตีน
คนละอย่างกันมึงนี่หัวไวนะมึงจูงเขาได้ทุกอย่าง
อ่ะเรียกน้องสาวพี่มาเลยดีกว่า
พบกับจ๊ะจ๋า
ไม่ถึงสักทีอ่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าจ้า คนสวย น่ารักเสียด้วยวันนี้มารายการบริษัทฮา
เซว่ะ นั่งเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจังหวะอะไรของมึงจังหวะ
ที่เห็นลุงลงบอกพี่จ๋ากับพี่จิ๊บรอดอแต่งงานกัน
ใช่ค่ะ
แล้วเรื่องอันนี้ขออนุญาตถามได้ไหมฮะ
ก็เปลี่ยนนามสกุลไงก็เป็นพี่ก็เป็นจ๋ารอดอไง
อืม
ไม่ต้องรอแล้วสิ
ฉายาพี่จิ๊บเขาจิ๊บรอดอ
อ่ะอย่างพี่นุ้ยเชิญยิ้มอย่างเงี้ยพี่ตั๊กแต่งงานพี่นุ้ยก็ต้องเป็นตั๊กเชิญยิ้ม
อืม ตั๊กเชิญยิ้ม
เออ
อ่าเป็นแบบอย่างนี้จ๋ารอดอ
นี่ เรื่อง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 ลูกเมียคิดจะมีไหมครับพี่
เนี่ยค่ะคิดคิดอยู่ค่ะอย่างเงี้ย
พี่จิ๊บเขาอยากมีไหม
เอาแน่นอนไม่ได้เออบางครั้งก็บอกอยากมีบางครั้งบอกเออไม่เอาละ
บางครั้งก็บอกเดี๋ยวก่อนดีกว่า
เลี้ยงหมาเลยดีกว่า
อ้าว
อ่าอะไรเงี้ยค่ะ
ผมว่าเรื่องนี้ถ้าจะมาเข้ามาเองนะ
ใช่ไหมคะ
จะมาเองจะมาเอง
ใช่เผลอเผลอเคลิ้มเคลิ้ม
นี่พยายามไปไปเที่ยวกันบ่อยๆเดี๋ยวต่างจังหวัดเดี๋ยวไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้ในช่วงปีใหม่
หนูชอบมากหนูชอบเขาใหญ่มาก
ไปเขาใหญ่ดีแล้วแต่อย่าไปเขาค้อ
อันนี้บอกเขาหรือบอกกูเนี่ย
บอกจ๋า
ไปได้หมดแหละเขาค้อเขาใหญ่ไปได้หมดยกเว้นไอ้หนุ้ยเท่านั้นเองที่เขาค้อมีปัญหา
เดี๋ยวผมต้องไปขอไปแก้ตัวอีกครั้งหนึ่ง
เออ ไปแก้ตัวเขาค้ออีกครั้งหนึ่ง
ไปให้ถึง พี่จ๋าจะ ไปไหนกัน
หนูชอบไปเที่ยวป่า
แต่ว่าคนที่ชอบเที่ยวป่าเนี่ยหน้าหนาวมันไปกันไหมวะ
ไปดิกางเต็นท์
เยอะเลยครับเขาชอบกันมากครับแคมปิ้งครับ
เหรอ
ใช่แคมปิ้งหน้าหนาวนี่คือที่สุดเลยลุงลงเพราะว่าอากาศดีจะมีหมอก
ใช่ลุงลง ตื่นเช้ามาอย่างเงี้ยครับเราถ้าไปเป็นคู่นะเป็นแฟนก็เปิดเต็นท์แล้วก็มองไปเป็นวิวแบบโอ้โหหมอกทิวทัศน์อะไรเงี้ยแฟนก็จะแบบโค้งๆเงี้ยครับ
อ่า ทิวทัศน์
ไอ้ไอ้แจ๊คมึงเพิ่งไปทำบุญมานะ
พอเปิดเสร็จเราก็ออกไปแล้วก็ไปสู่ธรรมชาติใช่ใช่
ไม่น่าทักเลยเลยจบเร็วเลย
กะจะในเต็นท์แล้วแหละ
มึงนี่มันเร็วน้องบ้า
ชิบหาย ที่หลังอย่าเล่นอย่างนี้นะเคยกับพี่จิ๊บในเต็นท์ไหม
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.